นักเรียนดูโจทย์ข้อนี้นะฮะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเกี่ยวกับ พื้นที่ใต้กราฟแล้วก็ความชัน นะฮะพื้นที่ใต้กราฟแล้วก็ความชัน อันนี้โจทย์เกี่ยวกับพื้นที่ใต้กราฟและความชัน นะฮะทีนี้นักเรียนจะต้องเข้าใจว่าในแกนนอนของเราตรงนี้เนี่ย แกนนี้นะฮะมันหมายถึงเวลา t คือเวลา แล้วก็หน่วยของเวลาเนี่ย เป็นวินาที วินาทีใช้ตัว s แทน สำหรับแกนตั้งเราแกนดิ่งเราเนี่ย มันหมายถึงความเร็วฮะ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง เสร็จแล้วถ้าเจอโจทย์ที่เป็นกราฟระหว่าง v กับ t นะฮะ กราฟระหว่าง v กับ t เนี่ย มันจะสื่อสารสองความหมาย หนึ่งก็คือ พื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ใต้กราฟนี้ มันจะบ่งบอกถึงการกระจัด นะฮะการกระจัด แล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็คือความชัน ความชันก็จะบ่งบอกถึง ความเร่ง เสร็จแล้วนักเรียนต้องเข้าใจว่าไอ้ความชันเนี่ยมันก็คือหาได้จากเอาเดลต้า y หารด้วย เดลต้า x นะฮะ คือ แนวดิ่ง ที่เปลี่ยนไปหารด้วยแนว ราบที่เปลี่ยนไปนั่นเอง และสำหรับการกระจัด คือพื้นที่ใต้กราฟทีนี้ปกติพื้นที่ใต้กราฟมันมักจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ไม่สามเหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับ พื้นที่สามเหลี่ยมไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมมันแน่นอนหาง่ายๆแน่มาก ทั่วไปก็คือหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณ สูง แต่ถ้าเกิดสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็หาได้จากกว้าง คูณยาว แต่ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูหาได้จาก หนึ่งส่วนสองคูณกับ ผลบวกด้านคู่ขนาน นะฮะแล้วคูณกับ สูงอันนี้นักเรียนต้องเข้าใจตามนี้ นะเข้าใจตามนี้ เสร็จแล้วในโจทย์ข้อนี้เนี่ยคำถามแรก ที่โจทย์ถาม ก็คือโจทย์ถามหา ระยะทาง นะโจทย์ถามหาระยะทาง ทั้งหมด คำถามที่หนึ่งโจทย์ถามหาระยะทางทั้งหมด ที่เคลื่อนที่ได้ที่ เคลื่อนที่ได้ ไอระยะทางทั้งหมดนี่นะฮะเนี่ยฮะ เราก็เอา พื้นที่ด้านบน นะฮะพื้นที่ด้านบน ซึ่งพื้นที่ด้านบนนี้ก็คือ สี่เหลี่ยมคางหมู ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง คูณกับผลบวกด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานก็คือด้านนี้ฮะ ซึ่งด้านนี้ยาวเท่ากับดูนะฮะอันนี้เป็นสองนี่เป็นหกเพราะฉะนั้นด้านนี้ยาวเท่ากับสี่ ด้านที่ขนานกันก็คือด้านนี้อีกด้านนี้เท่าไหร่คำตอบยาวเท่ากับแปด นะยาวแปด คูณสูงเอาสูงเท่าไหร่ล่ะ สูงคือตรงนี้ ก็เท่ากับ สามสิบ นะฮะ เพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดเอาพื้นที่ด้านบนและด้านล่างมาบวกกัน สำหรับพื้นที่ด้านล่าง คือ เป็นรูปสามเหลี่ยมฮะอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง คูณฐานเอานี้เป็นฐานเลย ฐานตรงนี้ก็ยาวเท่ากับหนึ่ง คูณสูงอันนี้ก็เป็นสูง ตรงนี้ยาวเท่าไหร่เธอก็ดูฮะตรงนี้คือลบยี่สิบ อันนี้ก็เขียนแค่ยี่สิบพอ นี่คือระยะทางนี่คือระยะทาง เพราะฉะนั้นสับเสร็จสองบวกแปดได้สิบสอง สิบสอง อ่ะ เอาสองไปตัดก็เหลือแค่หก หกคูณสามสิบได้ร้อย แปดสิบ บวกกับหนึ่ง ส่วนสอง สองตัดสิบเออยี่สิบได้เป็นสิบ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้ว่าระยะทางทั้งหมดคือหนึ่งร้อย เก้าสิบเมตร นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเจอกราฟความเร็วกับเวลาเป็นกราฟดังนี้ ถามว่าเคลื่อนที่ได้ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่เอาพื้นที่ทั้งส่วนบนและส่วนล่างมาบวกกันเลย นะคือระยะทางทั้งหมด นะนี่คือระยะทางทั้งหมด